I got a bottle of Patron and some lights.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ซูเนสกลืนน้ำลายชมคาเซมิโร่เล่นดีแต่ยังแถไม่ถึงระดับโลกแกมซูเนสอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลยอมกลืนน้ำลายตัวเองและยอมรับว่าคาเซมิโร่เล่นดีกว่าที่เคยวิจารณ์เอาไว้แต่ยังแถบอกไม่ใช่นักเตะระดับโลกคาเซมิโร่กองกลางค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงหลังและมีส่วนสำคัญที่พาทีมปีศาจแดงมีผลงานชนะรวดเจ็ดนัดติดนับตั้งแต่ฟุตบอลโลกยำซูเนสอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลยุค แปดสิบ ที่ปัจจุบันเป็นนักวิจารณ์ของเดลี่เมลนะครับได้ยอมกลืนน้ำลายตัวเองและออกปากชมคาเซมิโร่ว่าเล่นดีกว่าที่เคยดูถูกเอาไว้โดยก่อนหน้านี้ซูเนสเคยปรามาสคาเซมิโร่ไว้ว่าเป็นนักเตะระดับธรรมดาที่ได้ดิบได้ดีเพราะอยู่กับทีมเรอัลมาดริดและค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์ก็ถือว่าแพงเกินไปสำหรับนักเตะรายนี้แต่ล่าสุดซูเนสได้ออกมากล่าวชมคาเซมิโร่ว่าคาเซมิโร่กับบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับถือว่าทำได้ดีและเป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเคยตั้งคำถามกับราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์ว่าแพงเกินไปไหมกับนักเตะอายุสามสิบปีแต่มาคิดดูตอนนี้ผมว่าราคานั้นก็ไม่ได้แพงเกินไปนักเขาทำได้ดีในแดนกลางมีสายตาแหลมคมเขาสามารถขยับ สองถึงสาม ก้าวเพื่อหยุดยั้งลูกเปิดของคู่แข่งและเขายังมีความแข็งแกร่งไม่ยอมล้มลงไปกองง่ายๆซึ่งในตำแหน่งนี้ผมคิดว่าคาเซมิโร่ทำได้ดีกว่าคนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกแต่อย่างไรก็ตามผมยังไม่คิดว่าคาเซมิโร่จะเป็นผู้เล่นระดับโลกเขาโชคดีที่ได้อยู่กับเรอัลมาดริดและถ้าเขาเป็นนักเตะระดับโลกจริงทำไมมาดริดถึงขายเขาออกมาล่ะแกมซูเนสอดีตตำนานลิเวอร์พูลกล่าว ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับให้ได้ไงปีเตอร์เช็คสับคนออกกฎกรณีประตูเจ้าปัญหาของบรูโน่ปีเตอร์เช็คตำหนิเรื่องกฎในเกมฟุตบอลภายหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูเจ้าปัญหาในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยบอกว่าคนที่ออกกฎนั้นไม่ได้เข้าใจเกมฟุตบอลจริงๆเลยสักนิดปีเตอร์เช็คอดีตผู้รักษาประตูชาวเช็คตำหนิคนเขียนกฎหลังจากเกิดกรณีประตูเจ้าปัญหาที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์เปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานัดดังกล่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูตีเสมอจากบรูโน่เฟอร์นันเดสในนาทีที่เจ็ดสิบแปดแต่มันกลายเป็นประเด็นร้อนแรงเพราะก่อนที่บอลจะมาถึงบรูโน่นั้นมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าปีศาจแดงอยู่ในทิศทางการเคลื่อนที่ของลูกบอลด้วยซึ่งตอนนั้นแรชฟอร์ดอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าโดยสาเหตุที่กรรมการให้เป็นประตูเพราะมองว่าแรชฟอร์ดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นจนมันทำให้เข้าเงื่อนไขที่ระบุว่าหากนักเตะที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นมันจะไม่ถือว่าเป็นการล้ำหน้านะครับในกรณีนี้ลูกแรกของยูไนเต็ดเป็นการพิสูจน์ว่าคนที่ตั้งกฎขึ้นมาไม่ได้เข้าใจเกมฟุตบอลเลยปีเตอร์เช็คกล่าวผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ชื่อดัง บรูโน่ยิงมุกชอเซนเตอร์แบ็กใหม่ผีโคตรแจ่มบรูโน่เฟร์นันเดสกองกลางของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดติดตลกว่าลุคชอเป็นเหมือนนักเตะคนใหม่หลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาแจ็คกรีลิชมงเผาขนให้ซิตี้ขึ้นนำไปก่อนนะครับแต่บรูโน่ยิงให้ยูไนเต็ดตามตีเสมอแม้มีประเด็นล้ำหน้าถูกพูดถึงอย่างหนักก็ตามก่อนที่มาคัสแรชฟอร์ดจะยิงประตูชัยในเวลาห่างกันเพียงสี่นาทีเท่านั้นตอนนี้ปีศาจแดงขยับทำแต้มจี้รองจ่าฝูงเพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะครับและหลังจบเกมชอโพสต์ภาพหลังเกมลงในอินสตาแกรมเพื่อฉลองชัยโดยมีแคปชั่นสั้นๆว่าวันนี้ดาร์บี้พร้อมอีโมจิหน้ายิ้มและตาเป็นรูปหัวใจโดยที่บรูโน่เฟร์นันเดสได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสุดยอดดิวเซนเตอร์แบ็กของเราในตลาดรอบนี้พร้อมกับอีโมจิไฟและหัวเราะเอริกเทนฮากใช้งานลุคชอเป็นเซนเตอร์แบ็กครั้งแรกหลังจากที่ลิซานโดมาร์ติเนสยังไม่กลับมารายงานตัวจากฟุตบอลโลกอย่างไรก็ตามเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและตั้งแต่นั้นมาจนถูกส่งลงเล่นในบทบาทนี้หลายนัดในช่วงหลังโดยที่แฮร์รี่แม็กไกวร์และวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับยังคงต้องนั่งรอโอกาสในม้านั่งสำรองต่อไป
Cardiac, took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.